สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักวันนี้คุณครูจะพามารู้จักภาพที่ปรากฏในบทเรียนเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารซึ่งนักเรียนได้ทราบไปในเบื้องต้นแล้วนะคะว่าในหนังสือเรียนของเรานั้นมีอยู่ด้วยกันสองภาพซึ่งจะเป็นภาพที่เกี่ยวกับใครและมีวีรกรรมสำคัญอย่างไรไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ ภาพทางด้านขวามือของครูนี้นะคะคือภาพที่สิบแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเป็นภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างพระสุริโยไทยเป็นพระอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในศึกยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระเจ้าแปรกษัตริย์แห่งกรุงหงสาวดีช้างของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสียทีให้ข้าศึกพระเจ้าแปรจึงขับช้างไล่ตามช้างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระสุริโยไทยเห็นพระราชสามีเสียทีไม่พ้นมือข้าศึกจึงขับช้างออกรับพระคชาธานหรือช้างของพระเจ้าแปรช้างของพระสุริโยไทยแหงนหงายเสียทีพระเจ้าแปรจึงจ้วงฟันด้วยพระแสงของ้าวต้องพระอังสาหรือบ่าของพระสุริโยไทยขาดกระทั่งถึงราวพระถันหรือราวนมเมื่อพระสุริโยไทยสิ้นพระชนกับคอช้างพระราชโอรสทั้งสองจึงถอยรอรับข้าศึกกันพระศพพระราชมารดากลับเข้าพระนครส่วนภาพทางด้านซ้ายมือของครูนะคะคือภาพที่ห้าสิบหกแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเสือภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตพระเจ้าสรรเพชญที่แปดหรือสมเด็จพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยาเสด็จประทับเรือพระที่นั่งเอกชัยประพาสทรงปลาที่ปากน้ำโดยเรือพระที่นั่งมาถึงตำบลโคกขามลำคลองมีความคดเคี้ยวทำให้โขนเรือพระที่นั่งขัดกับกิ่งไม้หักลงพันท้ายนรสิงห์เห็นดังนั้นก็ตกใจประหม่าร้องกราบทูลขอพระราชทานโทษประหารชีวิตของตนตามกฎมนเทียนบานและขอพระกรุณาโปรดให้ทำศาลเพียงตาขึ้นณที่นั้นเอาศีรษะกับโขนเรือพระที่นั่งที่หักลงบวงสรวงไว้ด้วยกันสมเด็จพระเจ้าเสือทรงพระกรุณาอภัยโทษแต่พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมรับพระกรุณาเป็นอย่างอื่นกลับว่าให้ตัดศีรษะตนเองแม้พระองค์จะโปรดให้ปั้นดินเป็นรูปแทนตัวพันท้ายนรสิงห์ขึ้นและให้ตัดหัวรูปปั้นนั้นเสียแต่พันท้ายนรสิงห์ทัดทานว่าจะผิดราชประเพณีสมเด็จพระเจ้าเสือตัดปลอบไปหลายครั้งพันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมขอให้ทรงทำตามกฎมนเทียนบานพระองค์จึงดำรัสสั่งให้เพชฌฆาตประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์แล้วให้ทำศาลเพียงตาโดยให้นำศีรษะพันท้ายนรสิงห์กับหัวโขนเรือพระที่นั่งที่หักไว้ด้วยกันเพื่อเป็นเกียรติคุณไว้เป็นคติของแผ่นดินสยามสืบไป